นี่มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ไหนลองไปเล่นดูหน่อยซินี่ผมอยู่ร้านไหนโอ้อะไรอะหัวใจนาฬิกาสักคะแนนคนกระทะ นาฬิกาใส่ทีนึงโอ้มีเวลาหนึ่งชั่วโมงเหรออ่าโอเคจัดไปชั่วโมงหนึ่งเนาะเพียวๆอ่าฮะเล่นไปเลยครับชั่วโมงหนึ่ง เท่าไหนเท่านั้นเลยดีใจที่เจอกันอีกนะร้อยกลับมาตลอดเลยจริงเหรอ สลีเตรียม stage มาราธอน <laughs> โอ้กลับมาก็ใช้ไปทำอาหารเลยเหรอโอ้เยี่ยมเลยฮะมีแต่ผมอยากเล่นอันนั้นน่ะ ไม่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 ผมอยากเล่นด่านปกติของผมอ่ะ ผมถึงไหนแล้ววะ โอ้ซอรี่กลับมาก็ให้ทำอาหารเลยครับ เยี่ยมจริง ไหนดูซิ มันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง โอ้ยมันทันเล่นมือนิ้วนิ้วผมก็เปียกแล้วอะโอ้นี่ผมยังไม่ผ่านด่านนี้อีกเหรอ ช่วงนี้กำลังติดเกมเอ่อ puzzle อยู่ละลองเล่นดูไหมเอ่อ ฮะ ทำไมมันแนะนำเกมอื่นเงี้ยเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ โอเค อ๋อ puzzle เนาะ puzzle มันเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ปะ อะไรอ่ะแล้วผมต้องเล่นยังไงบ้างเนี่ยผมลืมไปหมดแล้ว ด่านสามสิบสี่ มันเป็นด่านอาหารเนาะใช้ตัวนี้ใช่ไหม เออเนาะอ่ะลองดู <laughs> เออผมจำไม่ได้แล้วครับผมเลิกไปหลายเดือนเลย <laughs> ผมไปติดอีกเกมหนึ่งครับไอ้มา ไหนลองดูซิรื้อฟื้นความทรงจำทำอะไรอ่ะ เย่แล้ว ผมต้องกดอะไรวะทุกคน ผมจำได้ว่ากดนี้เหรอ ปิ้งและเนี้ยทำยังไงอ่ะ เอ้ย โอ้ย ทำน้ำจิ้มเราไว้อ๋อแซลมอนข้าวโพดน้ำจิ้มปะอ่าโอเคแซลมอนอันนี้น้ำจิ้ม อ่าแล้วก็โอ้ยมันต้องหั่นอันนี้รอด้วยเหรอ อุ๊ยเอาแล้วด้านซ้ายนี่ก็ต้องทำด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมมันต้องทำเยอะจังเลยอะทุกคน ใส่อันนี้ไปซิลูกค้าคนเมื่อกี้เขาขอไว้อะ แล้วอะไรใส่อันนี้ทุกอย่างเหรอ แล้วเนี่ยล่ะ อย่างนี้ยังไงแป๊บนึง ใจเย็นคุณลูกค้า เออผม เดี๋ยวน้ำใส่พริก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทำไมมันจะมันอะไรเออมันตืดตืดตืดผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ของบิ๊กซอรี่ โอเค เดี๋ยว ใครมันตืดตืดอะไรโทรศัพท์ผมเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะยังไม่ว่างครับ เดี๋ยว <laughs> ยังติดเอ่อติดเกมอยู่ครับ เอ่อ อ่าฮะ อ๋อหรือว่าพอลูกค้าอารมณ์เสียมันก็จะตืดใช่ไหมอ๋อ มันเป็นระบบสั่นอย่างนี้นี่เองเหรอล้ำสมัยเกินไปละให้ตายเถอะ ใช่หรือเปล่าวะ เออเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า ไม่นะเขาเขาเขาไม่กินอันนี้แล้วอ่ะเขาบอกทำช้าไปอ่ะ เดี๋ยวไข่ดาว และอันนี้ แล้วแล้วอันนี้ทำยังไงอ่ะอ่ะอ่ะแซลมอนนะแซลมอนมันทำไมเขาไม่เอาเขาไม่เอาแซลมอนอุ้ยเราทำง่ายๆก่อนไหม เออเออเราทำง่ายๆก่อนเนาะแล้วก็อันนี้ใช่ไหมโอเคกดอย่างนี้อ่าฮะอ่าขอขอขอ ขอขอเวลาหรือความทรงจำนิดนึง นะ <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ย อุ้ย แล้วแซลมอนนี่นะแซลมอนใส่ข้าวโพดน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มนี่ใส่ตลอดเลยเอากุ้งอ่าอ่า อ่ะเนาะ นี่ปุ๊บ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 อ่ะอ่าฮะโอเค แล้วก็สีแดงสีแดงทำมาทำไมเขาไม่เอาเขาเอาสีเขียวสีเขียวแล้วก็อันนี้ใส่อันนี้น้ำจิ้มนะโอเค อ่าแล้วก็กดทำไว้ สีแดงด้วยไอ้สีเขียวไม่เอาเอาทำเป็นสีแดง แล้วแล้วนะ เดี๋ยว เออเออเอากดไปก่อนแล้วกัน โอเคสี่สิบแปดอุ้ยทัน อุ้ยทันทัน อ่านี่ เอ้ย โอ้ก็ถือว่าฝีมือตรงอยู่นะไหนสู้ใครมันเด้งอะไรผม อ๋อไม่มี มัน <laughs> มันเป็นระบบสั่นของเกมจริงๆด้วยโอ้โหพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วนี่อะไรของอีเวนต์เนาะ ไม่เป็นไรผมกะจะเล่นให้มันผ่านๆไปหมดนะ <laughs> ผมอยากรู้ร้านต่อไป เอาให้มันผ่านตรงนี้ก่อน ผมต้องเก็บดาวให้ครบว่ะ โอ้เยี่ยมได้ที่หนึ่งในสใน sweet event อะไรอ่ะออนนี้ต้องทำแข่งกับเวลาอีกแล้วเหรอ โอ้ การเป็นเชฟนี่มันไม่ง่ายเลยนะฮะ จะต้องแบบเออยืนขันแข็งรีบทำให้ลูกค้าท้องอิ่มโดยเร็วที่สุดอย่าให้เขาโมโห อ่าแต่ว่าผมพอเริ่มเล่นเป็นละ เริ่มเริ่ม เอ่ออะไรอะ จานนาฬิกา อะไรไม่รู้อะ เอาเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อเนาะ โอเคตักสลัดผักรอ ทำอันนี้รอ อ่าโอเคลูกค้ามาก็จะได้เสิร์ฟเลย อ่าฮะ แล้วก็แดงแดงเขียว โอเครอนิดนึงนะ เอาได้แล้วเหรอ โอเคไวจัง แล้วนี่ล่ะมันใส่แค่นี้ อ่าฮะ ไม้ ไม้ไม้หมูไม้เสียบหมู ไม้เสียบหมูนะครับแล้วก็แซลมอน ยังไงล่ะนี่เนาะโอเค นี่ล่ะ เอาเออ แล้วก็ผักอย่างเดียวกุ้งอุ๊ยอันนั้นแดงแดงเขียวแล้วก็หมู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 ผักทุกอย่างใส่ลงไปเลย แล้วก็อ่าข้าวโพดปั๊บอืมอ่ายังไงล่ะเอ้ยโทรศัพท์สั่นนี่ไงจริงด้วยมันเป็นระบบลูกค้าแบบเริ่มโมโหแล้วนะฉันไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่จะได้กินอย่างเงี้ย ใจเย็นครับขอโทษครับผม ผมพ่อครัวมือใหม่ครับ ผมว่าครัวมือใหม่นะครับ เออผมหยุดลาพักร้อนไปนานนะ จนทำอาหารไม่เป็นแล้วครับตอนนี้ ขอโทษครับ อันนี้ใส่ยังไง อุ้ยใจเย็นอย่าพึ่ง อย่า ทุกคน อย่า โอ้ เกือบละ โอ้ เอออ่า แดงเขียว แล้วก็ไม้ แล้วก็ เอ่อ อืม อืม อะไรนะ มันคือเนื้ออะไรสักอย่าง ผมลืมไปแล้ว อ่าฮะ แล้วก็ใส่กระผักกับน้ำแครอท ไม่ใช่น้ำแครอทสิ อะไรนะ ข้าวโพด แครอทไหนวะ มีมีแครอทสักอัน ผมเริ่มเบลอร์แล้วฮะ ตอนนี้ อุ้ยตักตักผักด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลัดข้าวโพด อันนี้ให้มันหน่อย แล้วก็แดง แดงเขียว อะ อะไรอ่ะ อันนี้ส้ม อ่า อันนี้ทุกอย่าง โอเค อะไรนะ อันนี้ป้า โอเคใจเย็นน้องไม่ต้องรีบ เออ ผมทันอยู่ไหม โอ้ ทัน โอ้ ชิวผ่านแล้ว โอ้ อีกตั้งสี่สิบเอ็ดวิ เก็บเงินเล่นได้เลยใช่ไหม อันเนี้ย เก็บเงินเล่นได้เลยฮะ อ้าว ใส่ไม่หมดอ่ะ หมดไหม อ้าว ติดแล้ว อ๋อ นี่ไง เออ <laughs> เออ ติดอะไรก็ไม่รู้ งงเลยทีนี้ อ้าว อ่ะ อ่ะ อ๋อ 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 กดผิดครับ อุ้ยแซลมอนเหรอ ขอโทษนะ ขอข้าม <laughs> ลูกค้าอดไปซะเถอะ นี่แน่ บ๊ายบาย <laughs> ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว เออ ผมต้องทำอะ ผมทำอาหารไม่ทันอะ เออ โอ้ เป็นเรื่องจริงที่โดนไล่ออกแล้วเนี่ย <laughs> ผมทำอาหารไม่ทันจริงๆ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ให้โอกาสผมด้วย ให้อภัยผมด้วย แดงแดงเขียว แซลมอนข้าวโพด นี่นี่นี่ อ่า แซลมอน แล้วก็น้ำจิ้ม อู้ เจ็ดสิบแปดจาน พอได้อยู่ เออ นี่ไง มันก็จะคูณตังค์โคตรเยอะเลยครับ ดึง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  ดึงดึงดึงสองพันแปด อู้ เรามีเงินอยู่แสนแปดพันเลยเหรอ ผมจะได้ว่ามีแสนกว่าบาทก็ไม่เยอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็หมดครับ เออ จริง อ้าว เป็นไง ด่านต่อไปเป็นไงฮะ ก็ยังคงเป็นด่านเก็บไอ้นี่อยู่นะครับ อ๋อ อ๋อ ได้ได้อะ มีตัวช่วยเยอะอยู่ พอผ่านไหวแล้วมั้ง โอ้ ร้อนเลยฮะ <laughs> อากาศมันร้อนหรือว่าตัวผมร้อนกันแน่นะ มันเริ่มร้อนแล้ว เออ อะไรอะ นาฬิกา กับกระทะ อะกด อะกดไปดิ อะกด อ่าฮะ อ่า เราเตรียมของไว้ก่อนใช่ไหม เราเตรียมของไว้ ทีนี้พอลูกค้ามาก็จะได้เสิร์ฟไปเลย แดงแดงเขียว ด่วนเลยครับ อ่า แดงได้แล้ว แดงนี้ เขียว โอเค แซลมอน แซลมอน อ่า ปลาเนื้อขาว ปลาขาว เอาปลาส้มและปลาขาว เออเรียกปลาส้มปลาขาวแล้วกัน นี่ใส่ผัก ปลาส้มสองนะครับ เออ อ่ะ ใส่ แล้วอันนี้ใส่อะไร ไม่เอามะเขือเทศอ่ะไม่เอามะเขือเทศ อ่าฮะ แดงแดงเขียว อ่า เหลืองส้มเหลืองส้ม หมูเหลืองส้มเหลืองส้ม พริกแดง นี่ เอ่อ ไข่ดาวเนย อ่า ใส่ทุกอย่างเลย ปลาขาวและพริกแดง และอันนี้ เอ่อ อ่าใจเย็น เอ่อโอเค เอ่อ แดงแดงเอ่ออืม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 มันทำไมมันทำไมมันล้นขนาดเนี้ยครับ ตอนเมื่อกี้มันยังไม่เยอะขนาดนี้เลยไม่ใช่หรอ ฮะ เดี๋ยวนะ ทุกคนใจเย็นคุณลูกค้า ผม โอ้ ลูกค้าคนไหนอารมณ์เสีย อย่าพึ่งนะ หนูขอโทษ หนูขอเวลานานกว่านี้ได้ไหม ไม่นะตุ่มมือมันสั่นไปหมดเลยอ่ะ อ่า อ่า ผมกดไม่โดน ผมกดไม่โดนอืมอืม อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง เออ ปลาขาวปลาขาวสองปลาขาว ปลาขาวไม่ใส่อันนั้นอ่ะ มันต้องกดยังไงอ่ะเอออย่างนี้เหรอข้าวโพดไหมข้าวโพดด้วยเอา อุ้ยอย่าพึ่งขอโทษขอโทษขอโทษโทษ ผม ผมรีบอยู่ เดี๋ยว ปลาแดง เออใส่น้ำจิ้มแดงแดงเขียว แล้วก็ เอ้ยอย่าสั่น <laughs> ผมจะไปปิดระบบสั่นแล้วมันทำให้ผมตกใจเนี่ย โอ้ นี่ไข่ดาว เอา ไข่ดาวแล้ว แล้วอันเนี้ยหมู หมูเสียบไม้ครับปลาส้มมาเฮ้ยเฮ้ยข้าวโพดกับน้ำจิ้มก่อนไหมเออปลาส้มปลาส้มปลาส้มบิ๊กเซลลี่แล้วก็น้ำจิ้มอ่าอันนี้มะเขือเทศข้าวโพดนี่อ่าอ่าเอาใส่นี้ด้วยโอเคหั่นหั่นครับ เอ้ยเอ้ยขอเสิร์ฟก่อนเอามันไม่เอาไปอ่ะโอ้ผมอุตส่าห์ทำให้เสร็จแล้วอ่ะปลาแดง เอาปลาแดงอ่ะไม่ใช่ปลาขาวดีกว่า อะไรนะอันนี้เอาเอามากดไม่ได้เอาวางเออโอเคเอาผ่านผ่านก็ได้เย้ <laughs> ผ่านแบบงงๆโอ้ย หิวน้ำเลยฮะกินน้ำปั๊บ อ๋อ มันอีกสี่ดาวใช่ไหม สี่ดาวเท่านั้นครับสี่ดาวเท่านั้น โอ้ย ร้อน <laughs> ร้อนจังเลย อ่ากุญแจ ด่านที่สี่สิบอ๋อเป็นหัวใจ หัวใจเหรอ หัวใจผมใช้อะไรนะใช้ตัว ผมใช้อะไรอ่ะ ผมใช้ใครวะทุกคน ผมใช้คนนี้หรือเปล่า ปอมปอมบูรินปะ เอ๊ะ ผมใช้คูณเงินเหรอหรือว่าผมใช้ให้มันช่วย ช่วย ช่วยแบบ ทำอาหารเสร็จไวๆวะ เออคนนี้ปะ ได้รับคำชม อ๋อถ้ารับคำชมจะได้เก้าเหรียญเอาแล้วนี่ทำอะไรอ่ะ ฟื้นฟูรอเวลาเหรอเออเออลองลองใช้น้องกระต่ายน้องกระต่าย น้องกระต่ายเหรอโอ้ผมน่าจะใช้กระต่ายแหละ ผมทำลืมไปหมดแล้ว ตัวไหนทำอะไรได้บ้าง อืมบิ๊กซอรี่ บิ๊กซอรี่เนี่ยมาช่วยเราตอนที่โอ้อะไรเนี่ยมีลูกค้า วี ไอ พี ด้วยเมื่อกี้ อ้าว กดไปเลย โอเคทำน้ำจิ้มรอ วางของรอ เสร็จแล้วใช่ไหม ไหนปลาส้มอ่าปลาส้ม อ่ะแล้วทำไมผมกดเกินเลยเนี่ย อ่ะไปเขียว ไม่เขียว โอเคเขียวอีก อ่ะ อ่ะ หมู อ่าฮะอ่า เอาปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวด้วยอีกฮะปลาขาวปลาส้มใส่แค่อันนี้กับอันนี้ แดงแดงแล้วก็หมูสาม อ่ะตักด้วยอันนี้โอเค อ่ะ อ่ะ แดงแดง ปลาส้มข้าวโพด อ่ะนี่ อ่ะทำเขียวสองเอาแดงเกินเนาะแดงทำเกินเฉยปลาส้มก่อนแล้วกันอ่ะอันนี้ปลาปลาส้ม ข้าวโพดใส่อันนี้ <laughs> ทันนะทันไหมอะ ทันเนาะ โอเคเอาอันนี้มีคนสั่งดีครับขอบคุณครับขอบคุณที่สั่งให้ <laughs> จานโอ้ยเอามันหมดลานั้นเนาะ โอ้ ปลาขาว อ่ะปลาขาวโอเค หมูเสียบไม้ หมูเสียบไม้ อ่ะหมูเสียบไม้ ปลาส้มปลาแดงอะไรแดง <laughs> แดงขาวหมดได้ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่า เออผมรีบอยู่โอ้อะไรอ่ะ ไม่นะ อุ้ยมีคนแย่งทำมันนั้นไปแล้วอ๋อไม่ใช่ ไอ้นั่นมันทำให้ผมครับ เออคู่หูผมอ่ะอ๋อเหรอโอ้ขอบคุณ เออขอบคุณนะ นี่ไอ้ผักผักไม่ได้เติม ไม่นะแย่แล้วผักไม่ได้เติมอื้อ ผักไม่ได้เติม มีลูกค้า ลูกค้าให้เงินเยอะคนนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ปลาส้มต่อไปปลาส้ม อืม อุ้ยผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอ้ สามสิบแปดวิ เล่นไปเอาเงิน เอา อืม นี่เจ้าก็ อ่า โอเค ปลาส้ม ปลาส้มมา ต้องฝึกครับ ฝึกครับ เออ เดี๋ยว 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 พอจะไปด่านหลังๆ แล้วมันจะต้องโหดมากกว่านี้แน่ๆเลย เนี่ยทำไมผม อืม ผมเสิร์ฟไปกดไปแล้วก็ไม่ไปให้ สงสัยมันถือว่าหมดเวลาแล้วปะ เอาแล้วทำไมนี้ไม่ไป เอามันมีข้าวโพด <laughs> ไม่มีข้าวโพดเหรอ ขอโทษ ผมปิดไปแล้ว ผมชอบดูไม่ทันว่าอันไหนมันเป็นข้าวโพด อันไหนมันเป็น มีใส่หรือไม่ใส่เนี่ยแหละ เอา น้ำจิ้มด้วย เอา หั่นไม่ทันแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เอา เริ่ม เริ่ม โอ้ย เริ่ม เริ่มไม่ออกไปไม่ออกแล้วครับทุกคน ตึง เยี่ยม ยี่สิบสี่คน โอ้ย เมื่อย <laughs> เมื่อย ผมบอกตรงๆเลยผมเมื่อยเนี่ย อืม เป็น อี พี แห่งการวอร์มครับตอนนี้ เฮ้ย สองเก้า สองเก้าเจ็ดแล้วครับ อีกสามกุญแจเท่านั้น ก็จะได้ไปร้านใหม่ <laughs> ไปร้านใหม่เหรอ โอ้ ร้านใหม่ โอ้ ร้านนี้เอาให้รอด โอ้โห สี่หมื่นคะแนนเลยเหรอ อุ้ย สี่หมื่นคะแนน ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมต้องใช้นี่ป่ะ เจสสิก้าฮูลาฮูลา ลาลาลาไปทะเล ฮูเลฮูเล นี่หรือเปล่า เอ่อ ปะ เย่เย่ทุกเวลา ฮูลาฮูลา เอาเพลงนี้มาอีกแล้วนะ เฮฮา ฮูลาฮูลา โอกาสบิ๊กเซาลี่ มีอะไรบ้าง มีเพิ่มคะแนน มีเพิ่มคนนู้น อ่า มีลูกค้า วี พี ด้วย อ่าครับ ก็ปั่นจิ้มรอวางของ อ่า โอเค ปลา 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 อันนี้ อันนี้ โอเค เอาแซลมอน อ๋อ ผม โอเค ส้มๆเนาะ อ่าฮะ เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ อืม แดงๆ พริก ปลาขาว ปลาขาว อันนี้ เอ้ย ไม่นะ โอเค ใส่แครอทไป แล้วก็ไม่ต้องใส่นี้ อืม อ่ะ อ่าฮะ เอ้ยเอ้ยผมข้ามคน ผมข้ามเหรอ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมผิด <laughs> ผมทำผิดไปทุกอย่าง เออเอ้ยเอ้ย ไม่นะ ไม่เอา อย่า อย่าทำอย่างนี้ เขาไปแล้วทุกคน ผม เขาไม่รอผมแล้ว <laughs> เขางอน ขอโทษ โอ้ เออ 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 อ่ะ อืม อ่ะ เฮ้ยมีคนกินอันนี้ด้วยขอบคุณครับ อ่ะ ปลาขาว ปลาขาวเร็วเข้า ปลาขาว ปลาขาวน้ำจิ้ม อันนี้เหรอเร็วเข้าเร็วไป โอ้ ไม่เสิร์ฟ อืม ลูกค้าโมโหแล้ว ขอโทษ ขอโทษ แล้วก็ นี่ โอ้โอ้ เดี๋ยว หมู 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 อันนี้ อ่าอันนี้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยผักผักเติมผักเติมผักแซลมอน ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วใช่ไหม โอ้ผ่านแล้วก็ดี แดงแดง อันนี้ อ่ะ หมู หมู หมูหมึกกุ้ง เอ่อ ขอโทษ อุ้ยเกือบแล้ว ดีนะไม่ทัน แล้วก็ปลาขาว ปลาขาว อ่าทำแดงด้วย ทำอันนี้ไม่เสิร์ฟ โอ้ ผมวางผิดยังไงล่ะ <laughs> เออโอเค ปลาขาวเหรอ ขอโทษครับ โอ้ วางไว้ตั้งนาน ลืมทำ เออปลาแซลมอน แซลมอนนะ เขียว แซลมอนเนี่ย มันจะต้องเป็นอย่างนี้ อ่าแล้วอย่างนี้ก็ใส่ทุกอย่างเลย ไปเสิร์ฟ แล้วก็นี่แซลมอนข้าวโพดกับน้ำจิ้ม โอเค ขอบคุณอ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> เอาลุง โอเค ลุงลูกค้าคนสุดท้ายแล้ว ผมเลี้ยงเอง เอาไป เจิญ ขอให้อร่อยนะลุง ขอบคุณครับที่มาอุดหนุน โอ้ ยืดแขนก่อน อีกสอง อีกสองกุญแจครับ อีกสองกุญแจ สู้ๆครับ สู้ๆ <laughs> โอ้ ตายแล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ แล้ว อุ้ยต่อไปมันจะเป็นคะแนนอีกไหมอะ โอ้ คะแนนอีกแล้วเหรอ อ่า ลองดู มีเวลาอีกสามสิบนาที <laughs> เออ อีกสามสิบนาทีผ่านด่านนะครับ โอ้ย ร้อนเลยฮะ อ่า บิ๊กซอรี่นี่มาช่วยเราตลอด โอ้ ตัวผมเปียกเหงือกออกหมดแล้วครับเนี่ย ตัวเปียกหมดแล้ว เหงื่อออก มันเกรงนะเนี่ย เออ มันเล่นนี่มันเกรงอ่ะ แล้วผมก็ยังกลับมาเล่นนะ <laughs> เออผมก็ยังคงกลับมาเล่น ตึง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  ตึงตึงนี่แดงแดงเขียว แดงแดงเขียว เขียวปุ๊บปุ๊บอืมแล้วก็หมู หมูหมูเสียบไม้ ข้าวโพดแล้วก็ปลาขาว ปลาขาวปลาส้มปลาส้ม เอ้ยดูดิโอ้โหเราเริ่มคล่องแคล่วขึ้นปะ เออมีความคล่องแคล่วขึ้นเนาะอ่ะฝึกต่อคอมโบสิต่อคอมโบ แย่แล้วแล้วจะจะต่อยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคู่หูช่วยชีวิต เอ้ามันไม่มีกระทะให้ผมอ่ะเออผมก็ว่า ทำไมกระทะมันหายไปไหน อย่างนี้มันจะไหม้ไหมไม่ไหม้เนาะ โอเค แล้วเออข้าวโพดอ่ะ อันนี้อันนี้ แดงแดงเขียว อู้ต่อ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  อ่า แล้วก็นี่ หนึ่งสองสาม ข้าวโพด ปลาต้ม ไม่มีข้าวโพด อันนี้ไข่กับเนย เดี๋ยวขอโทษผมไม่ได้ข้ามผมแค่กำลังรออาหารมันทอดสุกอยู่ อืม อ่ะ อันนี้ แดงแดง เออ หมู หมูกุ้ง ข้าวโพดน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้เออเอาออกไปเลยเย้ นี่แน่ อุ้ยหลุดคอมโบอ๋อต้องผ่านแล้วใช่ไหมโอ้ผ่านแล้วครับสบาย มัน ให้ลูกค้าลงเสียได้ไหมได้เนาะ แล้วก็อะไรอะ แดงแดงเขียวโอ้ลืมช็อก <laughs> ช็อกเมื่อกี้ช็อกอยู่ฮะกำลังเอออยู่แบบเอ๊ะจะต้องทำอะไรต่อนะ <laughs> มันเยอะเกินไป อุ้ยอ่ะนี่อืม อืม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  อืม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 ดึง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  ดึงดึงดึงแดงแดงเขียว นี่ข้าวโพดกุ้ง ข้าวโพดกุ้งอืม แล้วก็ข้าวโพด อ่ากุ้งอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวอันนี้อ่า หมูหมู ไม่นะผมทำ ผมทำมันทะลุเกินไป ผม เอาผมเปลี่ยนไปนี้ก็ได้ <laughs> ลูกค้ากินนี้แทนไหมอะน้ำจิ้มมาอ่ะผมแถมให้ให้เงินเออให้ให้อันนี้ด้วยขอบคุณครับ อู้อีกกุญแจเดียวเท่านั้น ผมจะเป็นไทยแล้วทุกคน โอ้ <laughs> เจ็ดหมื่นห้าเนี่ย โอ้มันบวกคะแนนเยอะเนาะ อุ้ยถ้าเล่นไม่มีคะแนนนี่ผมจะเล่นไหวไหมเนี่ย ลองเล่นดู เอ่อ อีกกุญแจ จัดไป จะจบแล้วอู้มันเป็น stage นรกด้วยมันมีเขา เขายมทูต stage stage เขายมทูตครับผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน โอกาส victory ไปลุย ตริง ตึงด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 ึง ตึงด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 ึง ดึงดึงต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 ึงปลาขาวก่อนเลย เราจะกดทำไมเยอะแยะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ มือลั่น แดงแดงเขียวเอาแล้วเอาแดงอันนี้ แดงอันนั้น เขียวอย่างนี้ โอเค แล้วก็เติมของ ปลาส้มหมอ ปลาส้มทำอย่างนี้ แล้วก็ปลาขาว อืม แล้วก็ผักเติมเข้าไป อันนี้ก็แดงเขียว อ่ะ เติม อ่ะ อ่ะ เอาไข่ อ่าฮะ แล้วก็แดง เอาแดงได้แล้วนี่ ทำไปแล้วนี่ทำทำไมอีกเนี่ย โอ้ เอา เอาข้าวโพด นี่น้ำจิ้ม อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ด้วย หอม อ่ะ หอมหอม หอม แล้ว แล้ว แล้วเนี่ย อย่าพึ่งนะ แดง แดง แดงเขียว แล้วก็ อ่ะ ทุกอย่าง อยู่ในนั้น แล้วก็อันนี้ คุณเซลลี่ อย่าพึ่ง อ่า ใจเย็นๆ อย่าทำผมเลย นะ ให้ผม ค่อยๆทำอาหารเถอะ อย่าทำกันอย่างนี้เลย ผม ผมจะทำไม่ทันแล้ว โอ้ย โอ้ยนอ มันเป็นจังตีนาย มันเป็นจังใดนอ ผ่านหรือยัง เฮ้ย มันผ่านแล้วนี่ นี่ไง ติ้ง ผมได้ยินเสียงติ้ง อ๋อ ผมเหลือบตาเข้าไปดู อ๋อ มันผ่านแล้วนี่ เอ้ย ผ่านแล้วก็ไม่เป็นไร อ้าว เรียบร้อย ลูกค้าหนีไปแล้ว อ้าว ไม่เป็นไรฮะ เล่นส่งท้ายครับ เล่นส่งท้ายครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นด่านนี้แล้วนะครับ เล่นไปเลยครับ มันอาจจะได้เล่นในอีเวนต์สักด่านแหละครับ แต่ว่าคง คงไม่ได้กลับมาเล่นอีกแล้วฮะ <laughs> เออ เอ่อ อันนี้ อ่า วี เสียงลูกค้า วี เฮ้ย อ่ะ ไข่ดาว ปลาส้ม ปลาส้ม อ่าฮ่า อ่า เก็บไป เก็บคะแนนไปอีก เก็บคะแนนเข้าไปอีก ไปแล้วครับทุกคน ชีวิตสุดท้ายที่เล่นด่านนี้ครับ <laughs> จะเป็นไทยแล้ว เย้ชโยจบแล้วโอ้ ไม่นึกว่าจะจบได้เลยเนี่ย <laughs> ดีนะมีของช่วยจากเกมเยอะ แต่เด้ MasterChef เซวิเซวิลเลจครับ โอ้เอาไปแชร์อวดพ่อแม่ดีกว่า <laughs> โอเค ร้านใหม่มา <laughs> ร้านอาหารใหม่มันเปิดแล้วอ่ะ ผมต้องไปเลยไหมอ่ะ เออยี่สิบแปดนาทีเหรอ อ่าอ่าผมแบ่งเป็น part ไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ในร้านอาหารร้านใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ เจอกันครับใหม่ครับ บ๊ายบายครับ เย้จบแล้วชโยดีใจจังเลย ใช่ไหม